สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชแบงค์นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาสอนการสร้าง Facebook ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ มาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับสำหรับท่านที่ จะใช้ Facebook ในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการยิงแอดโฆษณานะครับ หรือการสร้างเพจสร้างร้านค้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับถ้าถ้าท่านยังไม่มี Facebook หรือมีแล้วต้องการจะสร้างเพิ่มนะครับ มาดูวิธีกันว่าเรา จะสามารถสร้าง Facebook ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรของ Facebook ที่อัปเดตบ้าง นะครับ ก่อนอื่นนะ ก็ให้ท่านเข้ามาในเขาเรียกว่า Chrome นะครับ Google Chrome ของเราเนี่ย คลิกเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ ในช่องค้นหาเนี่ยฮะ พิมพ์คำว่า Facebook เลยครับ ตรงๆเลยนะฮะ Facebook โอเค เมื่อเราพิมพ์ค้นหา Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะฮะ คลิกเข้าไปเลย โอเค สำหรับท่านที่ยังไม่มีบัญชี นะครับ หรือเรากำลังจะสร้างบัญชีใหม่ นะ เราก็ตั้งชื่อของเรานะครับ ตั้งชื่อ เราเนี่ยให้เป็นชื่อ ที่เป็น ตัวตนของคนจริงๆนะครับ อาจจะชื่อจริงเราเลยก็ได้ นะฮะ หรือว่าเป็นชื่อ จริงชื่อ เล่นของเรานะครับ ก็ ตั้งได้เลยนะครับ อ่า เราก็พิมพ์เลย อ่า นะครับ กรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ อ่า มีเบอร์โทรศัพท์ยังไม่ได้ใช้นะครับ ท่านก็สามารถ เอามาสมัคร Facebook ได้นะ สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ บางท่านก็คือไม่มีอีเมล แต่ถ้าเรามีอีเมลเราก็สมัครด้วยอีเมลนะครับ หนึ่ง Facebook เนี่ย สมัครได้ หนึ่ง เบอร์โทร และก็ หนึ่ง อีเมลนะครับ อ่า เรามีโทรศัพท์ หนึ่งเบอร์ก็สามารถสมัคร Facebook ได้แค่ หนึ่ง Account นะครับ หรือถ้าเรามี อีเมลนะครับ หนึ่ง อีเมล เราก็สามารถที่จะนำอีเมลตรงนั้นน่ะมาสมัคร Facebook ได้แค่ หนึ่ง Account เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะสร้างบัญชีที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ท่านก็ต้องสร้าง Gmail เพิ่มนะครับ ก็ไปดูใน อี พี ก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ วิธีการสร้าง Gmail นะสำหรับมาใช้สมัคร Facebook นะครับ ท่านที่แบบ ใช้ Facebook ในการทำธุรกิจนะครับ ในการยิงแอดโฆษณาเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับว่าท่านควรจะมี Facebook สำรองไว้ด้วยนะครับ ผมก็ใช้อีเมลนะครับ อีเมลผมสมัครไว้ละนะฮะ ตรงนี้เราสามารถ Copy วางได้เลยนะครับ Copy วางได้เลยนะ วางอีเมลหรือเบอร์เบอร์โทรศัพท์เนี่ยสองช่องนะครับ ช่องแรก แล้วก็ช่องที่สองเพื่อยืนยันความถูกต้องนะฮะ รหัสผ่านเราเป็นคนกำหนดเองนะครับ เราเป็นคนกำหนดเอง ตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับต้องจำให้ดีนะ โอเค ผมก็จำนะครับจำไว้ วันเดือนปีเกิดนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ใส่ตามสะดวกของเราเลยนะครับ ถ้าให้แนะนำก็ให้เป็นวันเดือนปีเกิดจริงๆนะครับ ที่เราทำอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเมคขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปแก้ไขภายหลังนะสำหรับวันเดือนปีเกิดนะครับ ท่านไม่ต้องกรอกตามผมนะ ถ้าเราจะใช้ในการทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับ เราก็ควรที่จะใส่ข้อมูลตรงนี้ให้ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ Facebook มีปัญหาที่ต้องยืนยันตัวตนอย่างเงี้ยครับ เขาจะมีการขอเอกสารนะครับ รูปถ่ายที่ทางราชการออกให้นะฮะ อาจจะเป็นรูปบัตรรูปอะไรพวกนี้ครับ เพื่อดูชื่อและก็วันเดือนปีเกิดตรงไหมนะครับ เพื่อยืนยันตัวบุคคลนะ เพราะว่า Facebook ต้องบอกว่ามี อ่า Facebook ปลอมนะ account ปลอมค่อนข้างจะเยอะนะครับ เขาก็เลยมีเขาเรียกว่ามาตรการในการป้องกัน Facebook ปลอมพวกนี้นะครับ เอาละพอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะฮะ ก็กดสมัครได้เลยครับ กดสมัครได้เลยนะ รอสักครู่หนึ่งครับ สร้าง Facebook ง่ายๆนะครับ แค่นี้สำหรับท่านที่ยังไม่มี Facebook เนี่ย ก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ อ่า พอเรานะครับ ตรงนี้จะเลือกบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะครับ อ่า ผมขอบันทึกไว้แล้วกันนะครับ พอเรากดยืนยันเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดสร้างบัญชีปุ๊บ เขาก็จะส่งรหัสไปให้เราที่อีเมล หรือเบอร์โทรที่เราใส่นะครับ เราก็ไปเอารหัสมานะครับ ฟึบ เข้าไปที่ Gmail ของเราเลย อ่า นี่ครับ รหัส ตรงนี้ไม่ต้องจำนะครับ รหัสไม่ต้องจำนะฮะ ก็กดยืนยันบัญชีได้เลย ปุ๊บ โอเค รอสักครู่หนึ่งครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ ง่ายๆครับ ถ้าทำจริงๆเนี่ยไม่น่าจะถึงหนึ่งนาทีนะครับ ก็ใส่ รูปภาพของเราให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รูปภาพ เป็นภาพ ที่คิดว่าเรา ดูดีที่สุดนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมหาภาพก่อน โอเคนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะ เขาเรียกว่า เสียเวลาอยู่กับการหาภาพนี่แหละ นะฮะ เพราะว่าเราต้องเลือกภาพที่ดูดีที่สุดใช่ไหมฮะ หรือภาพเราดูดีหมดทุกภาพเลย <laughs> อ่าโอเค ก็ขออนุญาตจับใส่เลยแล้วกันนะครับ อ่าภาพ ใส่ภาพอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ จะปรับจะครอปก็ได้ตามใจเลยนะฮะ ปึ๊บ ใส่รูปภาพ อ่ะ เรียบร้อยครับ คำแนะนำข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ท่านก็ไป ใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ใส่ภาพหน้าปก เราก็เลือกจาก คอม ของเราได้เลยนะครับ ภาพหน้าปก นี่ทำสติ๊กเกอร์ไว้ ภาพหน้าปก ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบน้องหมานะครับ ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งของโค้ชแบงค์ด้วยนะครับ ต้นข้าวหมาดอกแดกนะครับ อ่า นะฮะ ดูความน่ารักของน้องนะครับ โอเค ก็ตรงนี้กดบันทึกได้เลย ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย ที่เหลือเราก็โพสต์สามารถโพสต์สามารถใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ท่านไหนที่ไม่ ไม่ได้ต้องการเอาไปทำธุรกิจไปยิงแอดโฆษณา เท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ถ้าท่านจะไปยิงแอดไปทำโฆษณานะครับ ก็แนะนำนะครับ ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะ การแนะนำตัวพวกนี้เพิ่ม เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ อ่าให้ Facebook เนี่ยนะครับ เขา เขาเรียกว่า ยืนยันในตัวบุคคลได้นะครับเขาจะได้ไม่มองว่าเป็น Account เถื่อน Account ปลอมนะครับท่านก็ใส่คำอธิบายตัวเองเพิ่มคุณ ทำงานที่ไหนนะครับเรียนจบจากที่ไหนพวกนี้นะครับใส่ ข้อมูลให้ครบ นะครับตรงเกี่ยวกับเนี่ย ปุ๊บเนี่ยครับเพิ่มสถานที่ทำงาน นะครับเพิ่ม มัธยมปลายมหาลัยพวกนี้นะครับมันมีผลต่อ การเก็บข้อมูลของ Facebook เพื่อที่จะ นำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายในการโฆษณาของเราได้นะครับอันนี้แถมให้สำหรับท่านที่ต้องการนำไปทำโฆษณาส่วนท่านที่แบบ ต้องการมี Facebook ไว้อัปเดตข่าวสารต่างๆไว้ เขาเรียกว่าแชร์ความประทับใจของตัวเอง นะในแต่ละวันนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการสร้าง Facebook ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดติดตามนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์นะครับ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ